หมูจุ่มมันก็ต้องจุ่มอะเนาะแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อวัน18 องศานะคะหนาวมากๆเลย ข้าวหอมพาชิล สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมนะคะ จะมากินหมูจุ่มนะคะ และไม่ใช่กินหมูจุ่มธรรมดานะคะ วันนี้เราจะมาทำ challenge กินหมูจุ่มโดยพูดภาษาอีสานรีวิวภาษาอีสานนะคะ อันนี้หมู อันนี้ผัก อันนี้เห็ดเข็มทอง อันนี้น้ำจิ้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องข้าวหอมด้วยนะ
Okay.
งั้นไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะช่วงหน้าหนาวแล้วก็ตอนกลางคืนหนาวมากนะคะก็แต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดู แล้ววันนี้อากาศหนาวนะคะ เราจะมากินหมูจุ่มใช่ไหมคะ ต่อคลายหนาวนะคะ จะได้อร่อยอร่อยจะได้ร้อนๆไม่หนาว
ใช่
ต้องผมชอบกินเส้นนะผมจะกินเส้น ให้แม่นะผมทำให้ แล้วค่อยไปดูนะ
อ่ะเอาหมูลงค่ะลูก
นี่ เราต้องเอาหมูลงใช้ตะเกียบนี่ ผักกาดแล้วก็หมูเดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดก่อนนี่ก็คือผักกาดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จุ่มลงไปเลย แล้วก็รอนะคะ ให้มันสุกแล้วเราก็จะเอาออกมากินนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูนะคะ นี่ แล้วจุ่มจุ่ม หมูจุ่มมันก็ต้องจุ่มอะเนาะตามชื่อมาเลยค่ะทุกคน แล้วก็รอหมูสุกนะคะ ต้องรอทุกอย่างสุกก่อนถึงจะกินได้ ถ้าหมูไม่สุกกินดิบก็ไม่ได้นะทุกคน อาจจะเป็นโรคอะไรก็ได้นะ นี่นะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน หมูแล้วก็จุ่มลงไปก่อน
รสชาติเป็นจั่งใดอีหล่าแซ่บบ่
แซ่บหลาย
บ่ อากาศหนาวหนาวเนาะ อีหล่ามักกินอิหยัง
หมูจุ่ม
หมูจุ่มนั่นแหละ มักกินส่วนใด มักกินเส้นกินหมู
เส้น
กินผักบ่
ปอชอบกินผัก
บ่ มื้อนี้เฮ็ดการบ้านแล้วบ่
เอล
มื้อใดสิเปิดเทอมอยากไปโรงเรียนแล้วบ่
บอ
เป็นหยังคือบ่อยากไปโรงเรียน
เพื่อนเก่ง
<laughs> เพื่อนผู้ใดแกล้งเจ้า
เก่งเพื่อนเก่ง
เพื่อนผู้ใด ชื่อหยัง หมู่บ่หมู่บ่
ให้ด้วย มูผู้ชาย
หมู่ผู้ชายบ่ ชื่ออิหยัง <laughs> หมู่แกล้งหนูหรือหนูไปแกล้งหมู่
มึงแกล้งหนู
บ่
แสบเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อมยัง พร้อมเริ่ม
อะไรนะ
Yeah, boy.
มามามากินหมูจุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆ คะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องข้าวหอมด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย